Well, well, Ethan Winters. There you are.
ในงาน Resident Evil Showcase นะครับได้มีการประกาศวันวางจำหน่ายของ Resident Evil Village นะครับที่จะวางจำหน่ายวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับบน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และ S รวมไปถึง Steam นะครับโดยนอกจากนี้ได้มีการเปิดตัว gameplay แล้วก็ตัวอย่างออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามีอะไรในเนื้อหาบ้างนะครับ โดยเปิดตัว trailer มานะครับอีธานกับมีอานะครับจะมีการพูดคุยกันเรื่องบางอย่างนะครับที่อีธานบอกว่าให้มีอานั้นมองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็เราคุยกันเรื่องนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งวิเคราะห์น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของมีอานะครับ
I know. We hardly talk about anything else.
หลังจากนั้นเราจะได้ยินเสียงของหญิงสาวชราในตัวอย่างที่2นะครับที่มีการพูดถึงการสั่นกระดิ่งของปราสาทแห่งนี้นั่นเองซึ่งปราสาทนี้เป็นปราสาทที่อันตรายนะครับซึ่งเธอบอกว่าการสั่นกระดิ่งนั้นหมายความว่าพวกนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกเหล่าศัตรูที่จะบุกเข้ามาตอนที่มีการสั่นระฆังนั่นเองนะครับ
Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle.
หลังจากนั้นจะมีการเปิดตัวอย่างของแม่มดสาวนะครับซึ่งเธอจริงๆแล้วเนี่ยชื่อว่า Lady Dimitrescu นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาเจอกับอีธานมากที่สุดนะครับซึ่งเป็นแม่มดสาวที่มีร่างที่สูงใหญ่นะครับและรวมไปถึงเธอนั้นและก็มาพร้อมกับลูกๆของเธอนะครับที่จะใช้พลังแมลงซึ่งในตัวอย่างเนี้ยเราจะได้เห็นแม่มดสาวกำลังติดต่อกับใครบางคนอยู่นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นท่านแม่นะครับซึ่งก็มีการพูดชื่อต่อว่าชื่อว่ามิรันดานะครับซึ่งหลังจากที่มีการพูดคุยกันเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเธอนั้นกำลังตามหาอีธานวินเทอร์ที่หนีรอดออกจากเงื้อมือของน้องชายของเธอที่พลาดไปนั่นเองนะครับซึ่งสันนิษฐานว่าชายคนที่ใส่แว่นดำนะครับน่าจะเป็นน้องชายของเธอนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอได้มีการพูดว่าจะไม่ให้อีธานนั้นหนีรอดออกไปได้ก่อนที่จะเกิดพิธีสำคัญขึ้นนั่นเองนะครับพิธีสำคัญนี้อาจจะส่งผลทำให้ตัวละครอีธานนั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกตามล่าในหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเปิดตัวอย่างของภาพบรรยากาศของปราสาทในเกมภาค Village นั่นเองนะครับซึ่งก็จะได้เห็นลูกๆของเหล่าแม่มดนะครับและหลังจากนั้นอีธานจะพูดคุยกับลูกๆของแม่มดนะครับว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่นะครับเสร็จแล้วก็จะมีการบรรยายถึงฉากที่อยู่ใต้ดินของปราสาทนะครับแล้วก็จะมีการพูดถึงบรรยากาศในฉากต่างๆที่เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับรวมไปถึงจะมีเหล่าซอมบี้ที่อยู่ในใต้ดินนั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นจะมีฉากบรรยากาศอย่างเช่นห้องอาหารนะครับและสุดท้ายนี้จะมีตัวอย่างที่จะเห็นได้ว่ามีคริสเรดฟิลด์นั้นได้อุ้มลูกของอีธานไปนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าตัวของแม่มดคนนี้จะตามล่าอีธานตลอดทั้งเกมเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับตอนที่อีธานเข้าไปในปราสาทใหญ่นั่นเอง และในตัวอย่างท้าย trailer นะครับเราจะได้เห็นชายคนหนึ่งที่มีการใส่แว่นดำนะครับแล้วก็ถืออาวุธขวานใหญ่นะครับที่กำลังจะไล่ล่าอีธานนั่นเอง ซึ่งนอกจากนี้เขาได้ยกพลังบางอย่างขึ้นมาได้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยว่าตัวเขาน่าจะเป็นบอสในเกมนั่นเองนะครับที่เราตอนแรกสันนิษฐานว่าเขาจะเป็นพ่อค้านะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นการอธิบายถึง gameplay ของ Resident Evil ภาค Village นะครับว่าจะมี gameplay ในรูปแบบใดบ้างนะครับซึ่ง gameplay ของเกมภาคนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับภาคที่ 7 แต่ว่าก็จะมีสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งเราจะได้รับบทเป็นตัวละครอย่างอีธานวินเทอร์เช่นเดิมนั่นเอง เราจะเห็นว่ามีการขึ้นไปอย่างปราสาทนะครับแล้วก็ภาพต่างๆเนี่ยจะมีความสมจริงที่สุดนะครับและรวมไปถึงตัว gameplay นั้นมีระบบในการควบคุมที่ค่อนข้างไหลลื่นเหมือนกับภาคที่ 7 เลยนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในฉากปราสาทนี้ก็จะมีความซับซ้อนในเกมด้วยแล้วก็จะมีปริศนาต่างๆให้เราไปแก้ไขด้วยนั่นเอง ในตัวอย่างจะมีการเปิดตัวของลูกๆของแม่มดนะครับที่จะมีการใช้พลังแมลงนะครับที่จะลากอีธานเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ในฉากเนี้ยเหมือนกับจะมีการพูดคุยกันว่าเหมือนกับเธอนั้นเนี่ยจะได้เห็นเลือดของผู้ชายเป็นครั้งแรกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าแวมไพร์สาวเนี่ยจะดื่มเลือดนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับอีธานครั้งแรกนะครับแล้วก็รู้สึกถูกใจนะครับ ต่อไปก็จะเป็น gameplay ของชั้นใต้ดินนะครับที่มีการเปิดตัวออกมาให้เราได้เห็นกับระบบของการต่อสู้ในเกมด้วยนั่นเองนะครับระบบเดิมกลับมาครับระบบของการป้องกันของภาคที่ 7 นั้นกลับมาการเล็งยิงก็จะมีความคล้ายคลึงกับเกมภาคที่ 7 เลยแต่ว่าปรับให้ลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงเน้นรูปแบบของเกม Survival Horror ที่ศัตรูก็จะถาโถมเข้ามาแต่เราก็จะมีกระสุนที่จำกัดนะครับแล้วก็แน่นอนครับจะมีการยิงถังน้ำมันนะครับที่สามารถระเบิดได้ด้วยนั่นเอง ระบบที่เปิดเผยออกมาอย่างเต็มตัวนะครับก็คือระบบของการเก็บของนั่นเองนะครับแต่มีความคล้ายคลึงกับเกม Resident Evil ภาคที่ 4 นะครับที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาคือจะมีระบบของการ craft ของนะครับซึ่งการผสมของในเกมภาคนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงแบบเดิมแต่ว่ามันจะมีวัตถุดิบหลายๆอย่างที่เพิ่มเข้ามามากกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างจะมีการเปิดตัวชายที่เป็นพ่อค้านะครับซึ่งเขาได้ชื่อว่าดุกนะครับซึ่งดุกเนี่ยจะอยู่ตามบริเวณพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ดูว่าจะรู้จักกับอีธานวินเทอร์ด้วยนะครับแล้วเขาเนี่ยจะสามารถซื้อขายอาวุธต่างๆในเกมได้ซึ่งในตัวเกมก็จะมีค่าเงินที่สามารถซื้อพวกกระสุนซื้อปืนหรือว่าการอัปเกรด gunsmith ต่างๆที่สามารถทำให้เราได้เห็นค่าเลเวลของปืนแล้วก็เขาเนี่ยจะมีการพูดคุยกับอีธานเป็นเหมือนกับเป็นมิตรตลอดเลยนั่นเองนะครับ ในเกมภาค Village เนี่ยก็จะมีการวางตุ๊กตาแกะนะครับที่จะอยู่ตามบริเวณต่างๆให้คล้ายๆกับเจ้า Mr. Raccoon นะครับที่เราไปยิงเพื่อที่จะได้แต้มมานั่นเองนะครับผมและนอกจากนั้นยังมีการเปิดเผยฉากที่อีธานนั้นจะได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆที่มีปริศนามากมายครับอย่างเช่นมีฝูงผึ้งที่บุกเข้ามาโจมตีเขาแล้วก็ไม่สามารถสังหารได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับได้มีการเปิดตัวเกมตัวอย่าง Demo นะครับที่จะมีออกมาให้ได้เล่นกันใน PlayStation 5 ในวันนี้นะครับซึ่งมีชื่อว่า Maiden นะครับซึ่งเป็น เกม demo ที่ให้เรานั้นหนีเอาตัวรอดออกจากคุกใน dungeon แห่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในฉากนี้เราก็จะได้เห็นว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะไม่สามารถสู้ได้นะครับ แต่ว่าเรานั้นจะได้รับบทเป็นตัวละครอื่นนะครับที่ไม่ใช่อีธานนะครับ แต่เราก็จะไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สุดสยองขวัญนะครับที่เราจะต้องเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ใน demo นี้ให้ได้นั่นเอง ต่อไปก็จะมีการพูดถึงงาน Resident Evil Showcase อีกอันหนึ่งนะครับที่มีการพูดถึงการครบรอบเกม Resident Evil 25 ปีนะครับได้มีการประกาศเกมใหม่นะครับในโหมด Multiplayer ที่จะมาพร้อมกับภาค Village นะครับในชื่อว่า Re Verse นะครับ Re Verse เนี่ยเป็น gameplay ที่ผสมผสานเอาฮีโร่ของตัวละคร Resident Evil ทุกๆ ภาคนะครับตั้งแต่ภาคที่ 1 ถึงภาคที่ 8 เนี่ยกลับมาให้เราได้สัมผัสกันนะครับโดยก็จะมีทั้งตัวละครฮีโร่แล้วก็อาวุธชีวภาพต่างๆรวมไปถึงตัวร้ายในเกมเนี่ยจะกลับมาให้เราได้เล่นกัน แล้วก็เป็นการต่อสู้ร่วมกันนั่นเองนะครับโดยเป็นการต่อสู้ฝ่าฟันต่อสู้กับเหล่าศัตรูแล้วก็เพื่อนของเราด้วยนั่นเองนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการพูดถึงซีรีส์ Netflix นะครับในชื่อ Resident Evil Infinite Darkness ที่เปิดตัว trailer มาก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการอัปเดตของเนื้อเรื่องของซีรีส์ภาคนี้ด้วยนะครับว่าจะเป็นการโฟกัสถึงตัวละครลีออนและแคลร์นะครับที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดนะครับซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ไทม์ไลน์ของ Resident Evil ภาคที่ 4 นะครับซึ่งจะเป็นหลังจากเหตุการณ์ที่ลีออนได้ไปช่วยเหลือแอชลีย์ออกมาจากเกาะแล้วนั่นเองนะครับก็จะเป็นในเรื่องต่อจากภาคที่ 4 เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเกม Resident Evil ภาค Village เนี่ยเปิดจอง Pre-order แล้ววันนี้นะครับ มีการเปิดตัว Deluxe Edition ที่มีการแถมอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตของตัว Collector Edition นะครับ ที่จะแถมกล่องพิเศษนะครับ ที่จะมีชุดของ figure Chris Redfield นะครับ แล้วก็มีโปสเตอร์ของ map ต่างๆ แล้วก็จะได้ของที่คล้ายกับเวอร์ชัน Deluxe Edition ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ภาพ Art Book ด้วยนะครับ ก็สามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ Pre-order ออนไลน์นะครับ บนเวอร์ชัน Resident Evil ภาค Village นะครับ จะได้ตัวของเพลงประกอบของเกมด้วยนะครับ ผมสำหรับคนที่จองผ่าน PlayStation Store นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสรุปคร่าวๆของ Resident Evil ภาค Village ครับที่มีการเปิดตัว gameplay ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีการเปิดตัว trailer ใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ช่วงนี้ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ